สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ ขอกล่าวสวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับผมมื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงหาเห็ดอีกคือเก่าครับมื้อนี้มาสวยๆครับแดดออกซ่องตาแล้วครับเหลี่ยมแมบแมบแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิสู้สิมานบ่สิได้เห็ดบ่นะครับเดี๋ยวยังไงไปติดตามกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้รถแล่นสวนกันเป็น สวนสารสวนสารอยู่พี่น้อง หาเห็ดมื้อนี้เห็ดออกครับ เอาปาด
นี่แล้ว
ปาดห้อยกับเจ้าเขี้ยวบ่นี่
คือเอาแบบว่ามันบ่โคดุน
ปืดละ
นี่
พี่พี่สีแห้งแปนเลย
ที่ ของเราที่สารเขามาเก็บจนบ่แล้ว แล้วโผล่
พี่จะเบิ่งตี
แต่ว่าห้องเก็บอยู่มันบ่
เฮาเฮาสิบ่พอหัวกระสุนบ่ฮะ
มันสิเป็นหัวกระสุนมาจ้ะ
เนาะลองดูเบิ่งล่ะ
โอ้ยแต่ว่าทำปอคือว่า มันสงสัยมื้ออื่นซื่อๆจ้ะ ต้องเคลียร์เบิ่ง มันแบบที่สายนี่โค่น
บ่แม่นดอก เขาเจ้าคือสิเคลียร์คักแท้กันเขาเจ้าบ่งัด
หัวหลานเลยแบบที่สาย มันเกิดเลย มันแบบ
คือ คือสิแบบว่า ไปพอมันนี่คือสิ เกิดเต็มโพนเลยเนาะ
จนเก็บบ่แล้วจนโทรเอาอันนี้มาเอา ไปสวน เดี๋ยวนะ
นี่หยังคือยางยางเหยียบเป็นปูปักปุดปัด
อืม
มโนบ่
เก็บเป็นเมือง
มันหลายๆนะบ่ ท่านได้พออีกอยู่พี่น้องดอนน้อยๆ ห้อยเขาเจ้าเอาสองสามหมู่จะพอตะขี้เก่าเขา
เอากลางคืนนี่
แม่นเขาเจ้ามาเอากลางคืน จะมาไต่เอา ผู้ใดไต่พ่อเฮ็ดก็สิโชคดีเนาะเฮาบ่เคยไต่เนาะ
ต้องฮู้จักโคนมันเนาะ
แต่ว่าจะมาแต่เลิก นอนก็บ่ตื่น <laughs> นอนก็บ่ตื่น เลาะเบิ่งอีกครับผมพี่น้องครับพี่น้องซอยเบิ่งหนะครับ ฮะ แม่นเห็ดบ่ เห็ดนี่หยังล่ะนี่ เห็ดอันเห็ด หยังพี่น้อง เห็ดผึ้งตอง แล้วก็คิดชื่อออกพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งตองครับ ปาดโพนนี่พี่น้อง โพนนี้เป็นเอิดเติด โพนนี่คือแปลนเลยพี่น้องเขาเจ้าได้อยู่เด้คือ ดูบางขีเก่าเพิ่นก่อนนะครับผม ดูบางขีเก่าก่อนครับมันเนียนเพิ่นเอาเห็ดบ่ ไม่เอาไม่ไหมอยู่พี่น้องพวกนี้ ดูบางขีเก่าก่อนนะครับผม เขาพอจากดอก มันเพิ่นเอาเห็ดหรือเพิ่นเอาหยังครับ พิสูจน์เบิ่งก่อน ใช่ล่ะคือเกียงครับแต่ บ่จงให้จากดอกเลยเนาะ เห็นบ่พี่สี บ่มีเลยบ่ พระเจ้าก็สิเอาเกี่ยงปานนั้นบ่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ละนี่เด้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 โอ้นี่เด้นี่เด้
อ๋ออีหลี อีหลี
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เห็ดอีหลีพี่น้อง
อ้ายดีดีดี
พุ่นน่ะ
เหลือคน คนมาเอามันหน่อยแห้ง
ดอกงามอยู่เด้เนาะ
อ้าวโคนนี่เด้โคน
เอ้า พี่น้องครับ
มันง่ายถึงสิ
งัดไหมพี่สี อันนั้นมันหักบ่หรือว่ามันหล่มตัวซื่อ
ไหนมันล่มมันล่ม
บ่
เกิดแบบเอียง แกนโลกเอียงนั่น เกิดแบบเอียง
ปาด
โคนมันเอียง
ปาดกระเจ้าก็จะได้งามแท้
โอ้ยรุ่นนี้
โอ้ ย
โอ้ย
นี่ไงพี่น้อง อ้วนๆสุปุติปิ ปาด
โอ้ ย แสบคัก
นะ เป็นแต่ดอกใหญ่ครั้บ
โอ ย
พี่สีว่าลูกบังอีกไงว่าซั่น บ่พออีกบ่พี่น้องเพิ่นเอาบ่หมดไหม ไต่ไปเพิ่นบ่ พี่น้องพี่น้อง พี่น้องบ่าวบอยพออีกแล้วครับโศกหมานอยู่ติดทางอีกแล้วพี่น้องอยู่ติดทางอีกแล้ว พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง พี่สีเลียนเลียนเลียน งามงามงามมีแต่ดอกใหญ่ๆเลียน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  งามงามงาม ปาดข่อยยางมาผ่อมองหันผู้ดี นั่น
ยังว่าเบิ่งไม่เบิ่งไม่ไปทางไหน
นี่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  นี่ก็มี นี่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 พี่สีพี่สีกำลังเกิด
โอ้ ยแบบนี้
กาบงาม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 กาบสวยๆสักสามทีสิ เนี่ย โอ้โหโอ้พี่น้อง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 
ออกซะก่อนเปิดเปิดเปิดออกซะก่อน
พี่พี่พี่
มันสิเหยียบมันสิเหยียบเปิดออกซะ
พี่สี พี่สีพี่สีพี่สีอ่า
เปิดแห่งจอบเลย
จะติดทางพวกนะพี่น้องเอ้ย
ที่ทาง
พุ่นพุ่นพุ่นเปิดออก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 ก่อนพี่น้องเปิดออกก่อน
เดี๋ยวเปิดเอา
โอ้ย
เปิดออกที่คือพ่อ
ปาดนะ พี่พี่
จานจานไปเล่นหลังไงด้วย
พี่ อู้ล่ะ โอ้ยหัวนี่ออกเลย
โอ้โอ้โอ้
หัวนี่ออกสูบไปพี่ต่อกัน ปาละพี่สีพี่
โอ้
พี่สีคือหมานเดี๋ยวเขาคือหมานเถอะพี่สีเขาคือหมานเถอะ มาพอนี่แหละเขาย่างมาพอนี่แหละจังสันกูบ่เห็นเลยแม่นมันขาว
บ่นี่บ่โอ้ย
จังสันบ่เห็นเลย ปาดเปิดไปอีกพี่สีเปิดไปอีก ปาดออกหลายๆนี่แม่ ออกหลายๆนี่แม่
โคตรมันเลย
งัดใบใหม่อยู่นี่แม่
โอ้
งัดใบใหม่อยู่นี่แม่พี่น้อง พี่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 
อืม นี่เด็ก
คุณนะคุณนะเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเปิดไปเปิดไป
อ๋อมันดูสิ
พี่สีก็เปิดไปพอเรื่อยๆอยู่ครับ อุ้ยงามค่ะพี่สีเนาะ ปาดดอกเห็ดเนี่ย ยังอยู่ติด
นี่คือที่ฟ้าตกมาให้ไง
ปาด เปิดไปพี่สีเปิดไปเปิดไป
โอ้ มันจะไปเหยียบให้แต่ละมันเกิด
โอ้โห พี่พี่สีเขาคือหมานแท้
คนสิบ่มาก่อนบ่เก็บบ่
หืม
เก็บบ่ไม่ว่าเปิดไว้
มึงบ่ทันได้ใส่เห็ดพออันกระตาพอดอกพี่น้องเลยอันนี้ไปเอาเลี้ยมขี้เก่าเขาเจ้า เกือบบ่พอพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้
มือนี่ เกือบเกือบประมาณ
ประมาณเกือบประมาณ งามแห้ง โอ้ย เบลอเบลอ พาดมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปาด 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 แปดปาด สี่นั่งรถมาอีกแล้ว เขาก็จะบไดแลนลูกลี ลูกเรียนนี่คือเก่านี่ที่พี่เสียนี่ก่อน ป้าเดี๋ยวพี่สีลูกก่อน โอ้ย มันมันอดเก็บบ่ได้ <laughs> เปิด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 
อยู่ใช่จ้ะ
เปิดเนี่ย นี่พี่น้องครับ ตกมาแล้วพี่น้อง
นี่ห้อยคนเหยียบมือว่านนะ
แม่นอีหลี
ก็เหยียบมือว่าน
หรือหรือแม่นห้อยเฮาบ่ย่างมามื้อเช้านี่บ่จักบ่เห็น
บ่มาจาก บอดีมันข้อภาพแบบนี้แล้วมันขึ้นนี่
อ๋อ
มันน่าจะเหยียบเป็นมือว่าน
เจ้าบ่เห็นเนาะมันบ่ทันได้ขึ้นเนาะ อ๋อ พี่สีกระต้ามา
สองดอกนี่เห็นปะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
ตัวนี้บ่ห้ามัน
แม่นสองตัวนี้ละผ้ามันงั้นฉันบ่เห็น
สองดอกนี้
เออ
อุ้ยมันแต่เห็นอยู่ดอก
ฉันบ่เห็นเห็ดนี่พี่น้อง
หา
นี่มันเห็นเห็นขาวๆพอดีครับ มันก็ตกใจตื่นแน่จังน้อยพี่น้อง เห็นเห็ด
อืม
เอา มันก็ซักไว้
เหยียบหลุด
โอ้ย งามเหี้ยดอกเห็ดไหม อ้าย โอ้โอ้โอ้ยุงกัดหู เปิดปีสีปีสีเรียน บุบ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 มา
สิบ่หมานบ่เขาเจ้าก็ยังเคยเก็บอยู่ดงนี้ก็ยังว่า เห็นอีหลี
พี่น้องโอ้ยสัน ได้เห็ดแล้วคัน มันก็ออกเป็นแถวยาวเลยเนาะ
อ่ะ
ออกเป็นแถวยาวเลยไหม
ยายๆยายๆไป มาขึ้นมา อันนี้
โอ้ยงามแม่ขา ขาเป็นดิน เปิดดอกนี้พี่น้อง อ้าแต่มันใหญ่โพดโพดอะ มึงไง
โอ
เปิด้
เบสมือ สุดมือ
ปาด พี่พี่น้องเป็นไง
โอ้
อืม
งามคักแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบเหยียบเลย
เดี๋ยวพี่สีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ครับผมพี่น้องครับ นะ งัดเลยงัดเลยงัดเลย คนกับเขาจะในดงเนาะ
โอ้ ย อืม
เขาเจ้าเขาจะในดง
อืมมันก็คืออยู่แถวห่าง
ดอนหน่อยหน่อยเขาเจ้าก็บ่เขา
ดอกนี้
จะเม็นงามครับแกยังวะเดี๋ยวด้านนะ ปาดดอกพี่น้อง โอ้ยยุงกัดข่อย ปาด
โอ
ปาด้
ย
บูพี่น้อง กระสอนเห็ดพวงอยู่นี่นะครับเอ้ย
โอ้ย
นี่ มึงดอกเห็ดพี่น้อง ไปเหยียบได้ ว่าจะเป็นไงเขาถอยหลังมาเหยียบอยู่ว่าจะ เออเออโอ้ยยุงกัดหู เดี๋ยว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 ไปสิ งัดเลยงัดเลย โอ้ยยุงยุงยุง
เต็มข้อเต็มหัว
ขานี่จะแม่นงามครับ
ป้า
เต็มหลังคอยแล้วบ่
อืม
อันนี้เห็ดเอียงไง
เป็นเห็ดปวกเนี่ยตัวนี้แหละตัวน้ำหมูเออผ้าหมูมา
ตัวนี้ละผ้าผ้ามูมากบ่
ผ้าหมูเกิด
ป๊าด ดึงออกนี่ อุ้ยขา
สั่นว่ามัน
งูจักคอยกระสั้นสั่น
<laughs> ขา
สั้นอีดีเลย
เก็บเห็ด ติดเป็นไรสั่นหอดมือ
โอ้ดอกนี่เป็นคืองามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว น้อง จะขาใหญ่ๆอ้วนๆอู้ได้อีแบบนี้ซ้ำกันหุยสี
โอ้
เนาะบ่เอาหลายดอกเอาซ้ำกันก็พอแล้ว
เออ โอ
พี่
้
นี่นะพี่น้อง
จะหาอีกหาอีก
นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆครับมุกๆเลยครับผมพี่น้อง
อืม
เปิดอ้วนๆเลยครับยังไม่ลอย
อ่า
เฮ้ยพี่น้องครับ
ไปโอ้ย
เคลียร์ไปเคลียร์ไปหัวหักดังเปาะ
ขายาวอยู่ ขายาวอยู่ตัวละ ขาเพิ่นบ่นี่ขาเพิ่นบ่ ขาเพิ่นคือนี่ตัวละขาขาขาน่ะดิ นำเอาขา
<laughs>
ขาขาด ขาดบ่ได้ขา
ขัดขานี่ดิโอ้ยบ่แม่น <laughs> นึกว่าขายเห็ดปวก
นึกว่าขามันขาดนำไปเอาขา
ครับผมพี่น้องครับ ยางเลาะสองดงบ่ได้เห็ดเลยครับพี่น้อง ได้จุ่มเดียวครับโศกมันตั้งแต่หมูแหลกครับผมพี่น้องตรงนี้แต่ว่าดอกใหญ่แห้งครับ พูดนะ ได้เป็นถ้วยอยู่เด้ครับผมพี่น้องขาเห็ดกะ มีแต่ขาใหญ่ๆมุกๆครับผมพี่น้องครับ
พอดีแสบพอดีแสบ
โอ้ยยำเป็นตะหวานดีครับเนาะ
อืม
ขาขาวๆใหญ่ๆตันๆพี่น้อง
ตุยเราได้ถ้วยใหญ่นึงพอดีแสบ
ในถ้วยใหญ่นึงพอดีแล้วครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับบ่อยกสิขอไว้สำหรับสักก่อนครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ ขอบคุณที่กดติดตามไว้ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้สำหรับสักก่อนครับสิออกเมื่อบ้านก่อนครับกับบ่าวบอยกับพี่สีครับปั่นกินข้าวก่อนพี่น้อง ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
หยังล่ะ ใครมา
เด่นน้องใหม่พร้อมพี่น้องแกงเส้นเห็ดบ่ <laughs> เห็นน้องใหม่ก็เอาน้องใหม่ได้พี่น้องอึดอยากไร นะ ได้แกงใส่เห็ดพอดี
เอามาใส่กันตัวเนาะอ่ะ
พูดนะ แกงใส่กันพอดี มันไปตองกับสามสั้นพุ่นพี่น้อง <laughs> ได้ได้ได้แกงน้องใหม่ใส่เห็ดพอด
อ๋อีสีตัวนี้
ครับผมพี่น้องครับ สุขมันครับผมพี่น้องครับไว้พบปอกันไหมครับผม